ค่ะคุณผู้ชมคะมิติโลกวันนี้ว่าด้วยเรื่องของทิศทางการส่งออกผักผลไม้ไทยเรา เน้นเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะนะคะในห้วงเวลานี้เนื่องจากว่าถึงเวลาก็ใกล้จะสิ้นปีเนี่ยนะคะเดือนนี้ก็ตุลาคมแล้วเนี่ยต้องทำแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผักผลไม้เป็นที่ต้องการไล่ไปจนกระทั่งถึงตรุษจีนเลยทีเดียวในปีหน้าเนี่ยนะคะออกมาตัวขับเคลื่อนที่ทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรเราเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
อันแรกเลยที่จะต้องให้ความสนใจก็คือเรื่องของ สภาพภูมิอากาศทั้งโลกเนี่ยพอหลังจากตุลาเนี่ยเขาเรียกเป็นพวกช่วง peak season
ช่วงหนาวไหม
ก็ จะเป็นทั่วโลกนี่จะเริ่มหนาวเข้าสู่อากาศหนาวเพราะฉะนั้นทั่วโลกนี่ก็จะเพาะปลูก
ค่ะ ค่ะ
พวก สินค้าพวก บริโภคพวกนี้โดยเฉพาะผักต่างๆผลไม้ต่างๆเนี่ยก็จะเพาะปลูกไม่ได้ประเทศไทยนี่โชคดีที่
ค่ะ ปลูกได้ทั้งปี
ปลูกได้ทั้งปีแล้วก็จะเป็นช่วง สำคัญตั้งแต่เดือนนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ ออเดอร์เนี่ยจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้น
ตุลาไปนี่มัน high season
high season เลยแล้วไป
ค่ะ
peak จริงๆเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวา
ค่ะ
มกรากุมภาไปถึงตรุษจีนตามที่อาจารย์บอกไว้เนี่ย ที่สำคัญเนี่ย ตลาดพวกนี้ เขาถามว่า ตัวขับเคลื่อนที่สำคัญเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ตลาดเก่าถามว่ายังดีไหม
ฮะ
ตอบได้เลยว่าตลาดเก่าเนี้ยก็ปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมส่วนตลาดใหม่ที่เราต้องให้ความสำคัญเนี่ยก็คือที่เราเห็นคือตลาดจีนเนี่ย
อืม
ต้องให้ความสำคัญมากเลยแล้วก็ตลาดอินเดียใหม่เนี่ย
ฮะ
ต้องให้ความสำคัญและที่สำคัญคือตลาดเพื่อนบ้านเนี่ยอย่าลืมนะว่าตลาดเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยได้อานิสงส์จากประเทศไทยไม่ว่า
อืม
จะพม่าไม่ว่าจะกัมพูชาไม่ว่าจะลาวที่เราเห็นเยอะแม้แต่มาเลเซียเองพวกนี้
อืม CLMV อืม
เนี่ยได้อานิสงส์จากเราเพราะพวกนี้เข้ามาอยู่มาที่เราแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง
BIMP
จนมีรายได้สูงยันคนกลุ่มนี้ก็จะไป กลับไปใช่ไหมเราจะ
กลับบ้านก็ติดบริโภคอืม
อาจารย์ไปเที่ยวเนี่ยอาจารย์พวกนี้ไปเที่ยวพวกนี้เราจะเห็นว่า ห้างสรรพสินค้าที่เราเคยเห็นเมื่อสัก10 ปีที่แล้วกับตอนนี้
อืมอืม
มันขยับตามมาในเมืองไทยมากเหมือนในเมืองไทยมากเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ ก็จะเข้าไปบริโภค
อืม
Modern Trade พวกนี้หรือแม้แต่ บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยก็พยายามที่จะเอาคล้ายๆร้านสะดวกซื้อเข้าไปแล้วก็จำลองเอา
อืม
Modern Trade ลงไปอยู่ในชุมชนต่างๆดังนั้นคนกลุ่มพวกนี้ก็จะเริ่มพัฒนาตัวเองแล้วก็บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นถามว่าผักผลไม้เนี่ยตลาดพวกนี้ตัวขับเคลื่อนก็คือ อย่าทิ้งประเทศเพื่อนบ้านเราเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเดินทางง่ายสะดวกต้นทุนถูกเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เวลาสินค้าเราในช่วงฤดูกาลเนี่ยเราสามารถที่จะ คล้ายๆดึงเอาสินค้าที่มันเคยล้นตลาดเนี่ยออกสู่ตลาดพวกนี้ได้โดยเฉพาะตลาดจีน
อืม
เนี่ยที่เราเคยมีสินค้าล้นตลาดเช่นทุเรียนล้นตลาดมังคุดล้นตลาดสมัยก่อนเนี่ยไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ขาดตลาดเลย เดี๋ยวนี้ขาดตลาดเลย
มะม่วงขาดตลาดตอนนี้
คนไทยเป็นชนกลุ่มน้อยเลยกินของเหลือ
ใช่ เราไม่ได้กินของดีแล้วเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะมาตั้งลงแล้วรับซื้อเลย คัดคุณภาพไปเลยแล้วที่
อืม
ตกเกรดก็ไปสู่ local market เราไปสู่ตลาดกลางเรา
ตลาดกลาง ก็มา local market ไป
เราก็ไปซื้อ มาทานกัน
แม้พูดถึงตลาดจีนคุณผู้ชมนะคะเราก็บ่นกันอย่างงุ้นอย่างนี้ว่าโอ๊ยคนจีนมาตั้งลงอะไรต่ออะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ดิฉันไม่บ่นนะคะเพราะว่า
ผมก็ไม่บ่น
เราเนี่ยไปทำให้ผลไม้เราเป็นที่ยอดฮิต
ครับ
เนี่ยนะคนเข้าคิวเป็นกิโลกินทุเรียนไทยที่เซี่ยงไฮ้
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วทำไมจะไม่ขายล่ะ
ครับ
ใช่ไหมนี่เมื่อเรามีฝีมือในการผลิตผลไม้ใช่ไหมคะออกมา
ครับ เนี่ยตลาดรัสเซียอาจารย์ดูที่ตลาดรัสเซีย
เออ
สมัย17ปีที่แล้วที่ผมเข้าไปใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแบบ
ค่ะ
เขาไม่รู้จักเลยไม่รู้จักผลไม้ไทยเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาเนี่ยไม่ว่าจะงานวันชาติงานวันสตรีสากลงานขึ้นบ้านใหม่งานวันเกิดงานอะไรต่างๆผลไม้ไทยจะต้องไปอยู่ใน
ค่ะ ดูทุกซอกทุกมุม
เซต ใช่แล้วก็เวลาเขามีเปิดสำนักงานเช่นพวกบริษัทน้ำมันใหญ่ๆเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยจัดเป็นเซตเลย
ค่ะ อืม
จะมี กล้วยไทยมีมะละกอไทยมะละกอฮาวายก็มีแล้วก็มะม่วงสับปะรดส้ม
สับปะรด อืม
จัดเป็นเซตเลยแล้วก็เอาไปแจกเป็นของขวัญเขาถือว่าโอ้โหนี่
อืม นี่ไฮไลท์มากเลยนะเนี่ยโอ้โห
ไฮไลท์มากใช่ไหม ทีนึงสั่งทีหลายพันกล่องเพื่อที่เอาไปแจกใช่ไหม
อืม ค่ะแต่เขาพูดกันเหมือนกันนะคะว่าตลาดรัสเซียเนี่ยผลผักผลไม้ไทยนี่เป็นสุดฮิตยอดฮิต
สุดฮิตสุดฮิต
อืม
สุดฮิตเพราะว่า คนที่รัสเซียเนี่ยเป็น ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนยุโรปแต่อีกครึ่งหนึ่งเป็นกึ่งเอเชีย
อืม เอเชีย
ดังนั้นคนกลุ่มนี้จะแล้วก็จะมีคนเอเชียที่อพยพไปเยอะเช่น
อืม
เวียดนาม อพยพไปอยู่ที่นั่นเยอะมาก
อืม ไปอยู่รัสเซียเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วก็พวก ลาว
อืมคนลาวใช่
พวกลาวเนี่ยจะเยอะ
ความที่เขาเป็นเมืองเมืองขึ้นกัน
มันขึ้น ตอนนั้นก็อพยพไปอยู่นู่นเยอะแล้วก็ไปได้ดีก็จะมีแถวปรากเนี่ยก็จะมีชุมชนเวียดนามเลย
อ่า อืม อื
แล้วก
ม็
ที่ รัสเซียเนี่ยรัสเซียก็จะมีตลาดเหมือนกับตลาดบอมบาเช่เราตลาด
อ่า
ปักคลองตลาดเราเขาจะมีคล้ายๆของเรานะแล้วก็มีสินค้าที่เป็นสินค้าไทยเนี่ย ไปวางขายอยู่เต็มไปหมดเลย
อืม
โดยที่ ทีแรกจะ ผมเข้าไปเนี่ยผมไปยืนดูอยู่ใน modern trade ที่หนึ่งซึ่งของแพงมากนะที่เนี้ยเราไปยืนดู
อืม
ก็เห็นสินค้าไทยเนี่ยวางอยู่ไม่เยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเขาเข็นรถมาเนี่ยเขาหยิบออกมาหมดเลยหยิบใส่ไปหมดเราตกใจแล้วก็กินหมดเลยเนี่ยหรือว่าเขาเอาออกไปทิ้งหรือเปล่าไม่หรอกคนมาจ่ายตลาดทิ้งเพราะว่าที่นู่นเขาอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาจ่ายตลาดทิ้ง
อืม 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 ใช่ค่ะ คนฝรั่งคนฝรั่งเขาจะจ่ายอาทิตย์ละครั้งค่ะแล้วก็ไปเก็บที่บ้านเขาจะซื้อเยอะ
หนาว หนาว ออกมาทีเนี่ย รถก็ต้องติดไอ้ฮีตเตอร์
อืม
พอออกมานี่สถานหมดอะแล้วเข้าไปนี่ก็ติดฮีตเตอร์หมดเพราะว่าที่นู่นื
อืม อ ม
ติดลบผมเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยติดลบ40องศามีแต่หิมะเต็มไปหมด
ค่ะ ใช่ minus 40 นะคะอืม
เออ แล้วเดินไอ้แม่น้ำไอ้มอสควาวาเนี่ยสามารถเดินข้ามผ่านได้เลย
ค่ะก็แข็งเป็นไอซ์
พวกนี้ก็เวลานี้จะส่งไปเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีกรรมวิธีมีขบวนการมีขั้นตอนต่างๆเพราะว่าเวลาเราลงจาก
อืม
space เนี่ยจะต้องมีเขาเรียกจะต้องมีตัวคุมไอ้ความหนาวเย็นเพราะไม่งั้นเนี่ยไปทำลายพวกสินค้านี่ทั้งหมดออกมานี่เสียหมดพอเข้าเสร็จก็เข้า
อืม อืม ค่ะ
warehouse เลยแล้วรถเนี่ยก็ต้องเป็นรถฮีตเตอร์ปรับอากาศเพื่อไปส่งตามไอ้ห้างต่างๆเนี่ยพวกนี้เขาจะทำเป็นระบบมาก
อืม อืมนี่ขนาดว่าหนาวเย็นมากๆอย่างเงี้ยหนาวมากเนี่ยก็ยังผลไม้ไทยก็ยังฮอตฮิตเนี่ยนะคะออกมา
หนาวเย็นมาก ทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งหน่อไม้ฝรั่งข้าวโพดอ่อนอะไรนี่ขายดีหมด
ใช่ เออทีนี้พอพูดถึงเรื่องตลาดเนี่ยตลาดเดิมๆอย่างตลาดยุโรปอเมริกาเมื่อสักครู่เราคุยกันไปแล้วในช่วงแรกเนี่ยนะคะออกมาตลาดตะวันออกกลางราคาค่าราคาน้ำมันราคาดิ่งน้ำมันดิ่งลงเนี่ยตลาดตะวันออกกลางซบเซาไหมฮะ
ครับ ถ้าถามว่าซบเซาไหมอย่างUAE เนี่ยหรือที่อาหรับอิมิเรตส์เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นประตูที่จะไป
ฮะ ฮะ ไปในโลกตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางอีกหลายประเทศเนี่ย
อีกหลายประเทศ
ก็ยังขายแล้วก็ยัง ผู้ที่ขายอยู่ส่งอยู่เนี่ยก็มีแต่เพิ่มปริมาณตอนนี้คือทุก
ยังนิยมกินอยู่
ตอนนี้คือสินค้าจริงๆแล้วเราของเราไม่มี
ค่ะ
คือถามว่าของที่ไม่มีเนี่ยอาจารย์จะสงสัยว่าทำไมของล้นตลาดจะบอกของไม่มีคือของที่มีคุณภาพแล้วตรงกับความต้องการของตลาดเนี่ย
อืม ตลาดตะวันออกกลางอ่า
ไม่มีนะในตลาด อาจารย์เดินไปเนี่ยอาจารย์เคยเห็นมะม่วงลูกสวยๆอย่างที่เราเอามานะไม่เห็น
เออไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะไปเดิ
ทุเรียนสวยๆเห็นไหม
นดูไบไปเดินเจดดาเนี่ยไปเดินอาบูดาบีเนี่ยไม่
ไม่มี สวยหมดโอ้โห สวยมาก
เออ
เสียดาย
ใช
ใช่ไหม่ที่อาจารย์บอกไอ้เรื่องลิ้นจี่พันจักรพรรดิอาจารย์
เออ
ไม่เห็นในเมืองไทยอ่ะ
ไม่เห็นในเมืองไทยจริงๆค่ะ
ใช่ไหมเห็นก็ลูกนิดเดียวใช่ไหม
เออมันหลุดมาให้นะเพราะลูกศิษย์ไปจิกมาให้กินโอ้โห
ครับนั่นแหละ แม้แต่กล้วยหอมดีๆเราก็ไม่เห็น
ใช่กล้วยหอมดีๆก็ไปนู่นหมดเลยอะไรเงี้ย
นะเพราะสิ่งพวกนี้มันจะไปถูกคัดเป็นเกรดเพราะว่าในประเทศเหล่านี้ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเพราะมันพวกนี้จะขนผ่านทางเครื่องบินไม่ใช่มีต้นทุนสูง
ใช่
ดังนั้นสินค้าไปเนี่ย
ค่าโลจิสติกเป็นตัวบวกเข้าไปอีกก็เยอะ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะพูดถึงเรื่องถ้าเราพูดถึงเรื่องราคาของผลผลิตใช่ไหมฮะแล้วบวกสมมุติว่าไปทางเครื่องบินเงี้ย
ครับ ครับ
ราคามันควรจะเพิ่มขึ้นไปอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเทียบจาก raw material หรือสมมุติว่ามะม่วงเราซื้อ100 บาทเนี่ย
ค่ะ
ค่าขนส่งมันก็เกือบ100ละ
ค่ะอันนั้นไปอยู่ที่นู่นต้องไม่ต่ำกว่า200อ่า
แล้วก็ค่า packaging อะไรต่ออะไรอีก
ค่ะ
ก็ตก250แล้ว
อืม
แล้วก็ ค่า distribute
ค่ะ
ค่ากระจายสินค้าเหมือนกับบ้านเรานี่แหละเราไปส่งห้างเนี่ยมีค่ากระจายสินค้าแล้วก็ห้างก็จะเอาอีกอย่างน้อย
อืม อ่า อ่า
25%
อีกเข้าไปอีก25%โอ้โหเนี่ยนะคะ
ใช่ไหมห้างเอา 25%
ค่ะ
distributor เอา 25% ค่าขนส่งแยกต่างหาก
อืม ใช่
ใช่ไหม
คืออันนี้เนี่ยนะคะตลาดที่เราไม่ค่อยมองเหมือนเพื่อนในแอฟริกาใต้เนี่ยในแอฟริกาใต้ในนามิเบียในแองโกลาในอะไรอย่างเงี้ยเขามาเมืองไทยไงเขาชอบมาเที่ยวเมืองไทยตอนนั้นมันมี
ครับ ครับ
flight บิน การบินไทยบินตรงเข้าโจฮันเนสเบิร์กพอมาเมืองไทยก็ถามบอกว่าไม่อยากขายให้เขาเลยเนี่ยคุณเนี่ยมีผักผลไม้ที่โอ๊ยในชีวิตฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้เลยบอกว่าขน
ใช่
charter flight ไปขายหน่อยได้ไหม
ครับ
เอาไปทั้งลำไม่ต้องเอาคนนะเอาผลไม้ไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะขายให้
ครับ ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งทีเดียวว่า
ครับ
ไอ้ผักผลไม้เราเนี่ย ของมันดีอะ
ครับ
แต่ว่ามันจะทำตลาดยังไงทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องตลาดเดิมๆตลาดยุโรปตลาดอเมริกาเนี่ยสินค้าไทยผักผลไม้ไทยเป็นที่รู้จักอยู่แล้วตะวันออกกลางหรือตลาดรัสเซียตลาดเอเชียเราแล้วนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องจีนอินเดีย
ครับ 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 ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีอินโดตลาดอินโดนี่ผลไม้ไทยก็ฮิตนะคะ
ฮิตมากด้วยไม่ได้ธรรมดาเพราะว่าอินโดเองเนี่ยมีประชากรเขาตั้งเกือบ300ไปมั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พวกนี้ก็กินเหมือนเราละเพราะว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมต่างๆเนี่ยอินโดไทยุมาเลเนี่ยนะ
ค่ะ ม สลิม อืม
มันใกล้เคียงกันมากเพราะเหมือนกับอพยพมาจากอินเดีย
ที่เดียวกัน
มาจากอินเดียเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมพวกนี้จะคล้ายคลึงกันมากส่วนทางเหนือนี่มาจากจีนวัฒนธรรมก็จะไปคล้ายกับจีนมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ชอบผักผลไม้ทั้งนั้นแหละ
เลื่อนไหล อืม อ่า อืม
ว่าอย่างจีนเนี่ยสมัยก่อนเขาจนเนี่ยเขาก็กินผักผลไม้เนื้อสัตว์เขาไม่ค่อยมี
ค่ะ กินผักผล เขาไม่ค่อยกินเนื้อเออ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเป็นพันปี
อืม
อย่างนั้นพอมาถึงทุกวันนี้ก็ผักผลไม้มันกลายเป็น
ยังคุ้นเคยอยู่
ยังคุ้นเคยอยู่ ทั้งอินเดียทั้ง อินโดอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้เขาพวกอาหารพวกไอ้เนื้อสัตว์พวกนี้เขาหากินยาก
ใช
ดังนั้น่เขาก็กินจนเนี้ยหรือตอนช่วง ก็เรียกช่วงเดือนเรมาดอนพวกนี้เวลา
อืม ถือศีลอดอืม
พอ นั่นเสร็จปั๊บเนี่ยก็ผลไม้ก็คือยอดฮิตเลยไม่ว่าจะ
ใช่สมัยก่อนมีแต่อินทผลัมเพราะมันแห้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะคะผลไม้ทั้งหลายแหล่เดี๋ยวเวลา
ครับ ครับ กินสดหมดอะนะ
ไปเยี่ยมเพื่อนในช่วงรอมฎอนเนี่ย
ครับ
เพื่อนที่เป็นมุสลิมเพื่อนตะวันออกกลางบ้างเพื่อนที่เป็นมุสลิมในแอฟริกาเนี่ยเอาผลไม้ไปให้ค่ะโอ้เธอโคตรห่วงมากเลยเธอดีใจมากแล้วเธอโคตรห่วงเชื่อไหมคะอุตส่าห์หอบหิ้วขึ้นเครื่องเอาลองกองไป
ครับ ครับดีใจมาก ดีใจมาก ครับ
เธอเอาไปเก็บซ่อนในห้องนอนเธอเลย
กลัวคนอื่นแย่ง
อิหม่ามเอาไปเก็บซ่อนในห้องนอนกลัวคนอื่นแย่งเขาบอกนี่มันสุดยอดผลไม้รู้ไหมฉันเพิ่งออกจากรอมฎอน
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่เราก็คิดสารตะเลยเราเป็นพวกโดเรมอน
ครับ
เราก็คิดสารตะเลยเฮ้ยจะขนไปขายคนพวกนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตลาดเอเชียเชื่อมโยงถึงตลาดเฉพาะเหมือนอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์พูดถึงเรื่องอินโด
ครับ ครับ
พูดถึงอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
อินโดเนี่ย ชอบทานไอ้ลำไยเรามากนะ
อืม
ลำไยเราไปเนี่ยเป็นร้อยร้อยตู้เลยนะ
เหรอฮะ
เราไม่รู้หรอก
อ๋อ
เขาชอบมาก
เราก็เข้าใจว่าแต่มีแต่คนจีนอ่ะชอบกินลำไย
ไม่คนอินโดเนี่ยชอบมาก
อืม
อีกคนอินเดียเนี่ยชอบ ลูกเงาะชอบน้อยหน่าชอบอะไรเงี้ยโอ้ชอบมากอาจารย์รู้ไหมขนุนเนี่ยขายได้ทั่วโลก
อ๋อ ขายใช่
<laughs> ขายได้ทั่วโลก
ขนุนเนี่ยจริงๆดิฉันไปใช้ชีวิตอยู่ในแอฟริกา10 กว่าปีเนี่ยโอ้ขนุนในแอฟริกาแต่เขากินไม่เป็นแต่พอมากินขนุนไทยเข้าโอ้กลับไปกินเป็นแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ มีแล้วขนุนเรานี่มีหลากหลายพันธุ์มากทองประเสริฐ
อืม อืม
อะไรวะ
เหลือง
บางเตยเหลืองบางเตย
เออ เหลืองอ่อนเหลืองแก่เหลืองอะไรนะ
อะไรต่ออะไร แล้วพวกนี้รสชาติเขาจะ ไม่เหมือนกันเนื้อก็จะแข็งนุ่มหวานไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแต่ว่าตลาดไหน จะบริโภคใช่ไหมเช่นตลาดคนที่เป็นพวกอินเดียนิดนึงเนี่ยหรือเป็นพวกมุสลิมเนี่ยก็จะชอบของหวานๆแต่พัฒตลาดรุ่นใหม่ๆทั้งเป็น
อืม
เกาหลีก็ดีหรือว่าเป็นทาง ญี่ปุ่นก็ดีพวกนี้ก็จะชอบทานที่หวานน้อยลง
หวานน้อยลง
งั้น คนที่จะผลิตเราจะผลิตเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องผลิตแบบประณีตคือผลิตเข้าว่าผลิตสินค้าที่ให้เข้าใจตลาดความต้องการของตลาดแล้วก็กลุ่มืผู้บริโภคที่ต้องการผลไม้ชนิดไหน
อืม อ ม ฮะ
ไม่ใช่ว่า ผลิตกันตาม ยถากรรมเหมือนเดิมทำไม่ได้แล้วเพราะ
อืมวันสองวันนี่ไป
ไอ้ตรงนี้แหละที่เรามาบอกว่า ไอ้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผลิตออกมาเนี่ยผลไม้เราผลิตออกมาแล้วเราไม่สามารถส่งออกได้เนี่ยเราหยุดเถอะอย่าไปผลิตเลย
อืม
แทนที่จะคิดแบบนั้นน่าจะกลับมาคิดว่าเราจะผลิตยังไงให้มันมีคุณภาพ
อืม
อาจารย์เชื่อไหมไม่ว่าผักผลไม้ <coughs> ที่เรามีอยู่เนี่ย ถ้าเราพัฒนาคุณภาพให้มันดีขึ้น
อืม
ผมบอกได้เลยว่าขายได้ทุกตัวมีหลายคนมาถามผมว่าถ้าเกิดจะผลิตผักเนี่ย
อืม
จะเริ่มต้นผลิตผักอะไรที่จะขายได้ผมบอกว่าในเมืองไทยเนี่ย400กว่าชนิดเนี่ยขายได้ทุกตัวนะผักปังก็ขายได้
อืม อืม
ผักนู่นผักนี่อะไรขายได้หมดเพราะว่าคนที่กระจายไปอยู่นะ คนอีสานก็มีใช่ไหมคนภาคกลางก็มีคนภาคเหนือก็มีคนภาคใต้ก็มีเห็นไหมสตอขายได้ทั่วโลกสตอแกะเนี่ยขายโลนึง400-500ซื้อจากนี่นะ
อืม อืม อืม
แล้วไปขายเนี่ยถามว่าโลมันจะเท่าไหร่ใช่ไหมนับเม็ดกันละใช่ไหม
อืม
มังคุดนี่นับเลยว่า <coughs> ลูกหนึ่งเท่าไหร่ ใช่ไหมขายเป็นลูกขายเป็นแต่นี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราอย่าไปมองข้ามว่า
อืม
สินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ไปทำแต่ว่าไอ้สินค้าเช่น พอ มังคุด ราคาตก เราก็โค่นมังคุด
อืม
ทุเรียนราคาไม่ดีโค่นทุเรียนใช่ไหมยางไม่ดีโค่นยาง
อืม
พอบอกทุเรียนดีเอาไปปลูกทุเรียนอีกแล้วถ้าทำอย่างนี้เนี่ยเราก็จะไม่มีวันเลยที่จะผลิตสินค้ามีคุณภาพเพราะอย่าลืมว่าตลาดก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆคุณภาพความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆงั้นถ้าเกษตรกรเองเนี่ยไม่ก้าวทันไม่ก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้แล้วยังไปคิดแบบวิธีเดิมๆเนี่ย
อืม อืม
มันก็เกษตรกรเราก็จะจบชีวิตภาค การเกษตรของเราแน่นอน
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นห่วงมาก เพราะวิธีคิดอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้ปรับวิธีคิดแล้วก็กลับมาย้อนกลับมาพัฒนาแล้วก็
ค่ะ
ผลิตสินค้าที่มีที่ตัวเองถนัดอยู่เนี่ยแล้วก็ผลิตให้มันเป็นให้แบบปราณีตข้าวก็เช่นกัน
อืม อืม
ทำไมเราไม่ผลิตข้าวให้มันปราณีตขึ้น พันธุ์ไหนที่มันดีแล้วผลิตให้มัน
ไม่ก็นโยบายที่ผ่านมาเนี่ยทำร้ายข้าวไทยนะเพราะว่าเอาเร็วเอาเร็ว
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
เอาเร่งขายเนี่ยนะคะเกษตรกรก็อยากได้15,000
ใช่มันกลายเป็นคนทำเป็นไม่เป็นมั่งอะไรต่ออะไรมันก็ลงมาทำหมด
แล้ววันนี้เป็นยังไง เออ ใช่ ตลาดข้าวเลย
เสียหมดเลยคุณภาพข้าวเสีย
แย่ไปเลยเสียหมดเลยเนี่ยนะคะออกมา
แล้วพวกนี้เวลามันเสียปั๊บเนี่ยมันก็ปากต่อปาก
ใช่
ดีปั๊บมันก็ปากต่อปากใช่ไหม
ใช่แล้วมันใช้เวลาฟื้นนานเนี่ยนะคะออกมา
มันใช้เวลาฟื้นนานซึ่งเกษตรกรเนี่ยถ้าไปรอเวลาฟื้นเนี่ย มันสายป่านไม่ถึงเนี่ยเราก็ต้องมานั่งอุดหนุนมานั่งช่วยเหลือกันไม่สิ้นสุด
ค่ะ ใช่ก็ต้องรัฐบาลก็จะต้องมาตั้งงบช่วยเหลือกับประกันราคา
ครับ อาจารย์เคยเห็น
นู่นนี่นี่นั่น
มะม่วง ต้องมาเดินขบวนแล้วมาร้อง
ไม่มี
รัฐบาลไหมไม่มี
ไม่มีเนี่ยนะคะ
ปีนี้ 140กับ160นะตอนนี้
ผลไม้หลายอันไม่มี
ไม่มี
นะคะมังคุดไม่มี
ครับ ปีนี้ทุเรียนไม่มี
มะม่วงไม่มี ไม่มีเนี่ยนะคะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของยุทธวิธีในการเจาะตลาดการส่งออกผักผลไม้ไทยเนี่ยไม่ว่าจะช่วงฤดูกาลชนิดการทำให้มันถูกช่วงเวลาอะไรเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัว
หากินไม่ได้เลย ครับ สำคัญมาก สำคัญมากเรื่องการทำให้ถูกเวลา
ค่ะ
ใน 1 ปีเนี่ย
ออกมาเนี่ยเราต้องคำนวณให้ได้
เราต้องคำนวณให้ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะเราจะมาสรุปในตอนท้ายของรายการกันว่า ในยุทธวิธีในการทำตลาดเนี่ยนะคะส่งออกผักผลไม้ไทยเนี่ยช่วงของฤดูกาลช่วงของชนิดช่วงเวลาและเทคโนโลยีที่จะช่วยเสริมช่วยเนี่ยนะคะแล้วอันสำคัญก็คือ Marketing Arm เนี่ยการทำเครือข่ายตลาด
ครับ
เนี่ยสำคัญมากทีเดียวนะเราจะเดินสู่โลกภายนอกและเตรียมความพร้อมตัวเราเองอย่างไรค่ะเดี๋ยวเรามาอยู่ในช่วงท้ายของรายการกันค่ะ